ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้อยู่ผม Q1 Gaming TV อีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราก็จะมา รีวิว ผลพระตื่นใน map King Legacy กันครับ กับเกม Roblox นะครับทุกคนนะ แล้วก็อย่างหนึ่งเราก็จะมารีวิว ดาบใหม่ของอีเวนต์ ฮาโลวีนกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย skill แรกนี่ก็จะเป็น skill Z นะทุกคนนะ นี่ดูการแปลงร่าง การที่เราแปลงร่างนี่ก็มี damage 10,000 damage เลยนะ โคตรเฟี้ยวทุกคน เดี๋ยวครับ อ่ะ ดูแม่งเหลืองอร่ามเลย อันนี้คือผลพระนะทุกคนนะ อ่ะ มาต่อไปก็จะเป็นการตีธรรมดานะตีได้นะตีธรรมดาได้นี่เห็นปะ เห็นไหมแล้วมันมีหลอดตรงนี้ขึ้นด้วย หลอดตรงนี้นี่รู้สึกว่ามัน ตีแล้วเวลาหลอดมันเต็มนี่มันจะ เพิ่มการลด damage ด้วยนะทุกคนนะ มันจะลด damage อะไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว เนี่ยแต่มันจะมีเห็นไหมไอเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวผมลองเอาเดี๋ยว เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นแบบเนี้ย ขึ้นมานะ เดี๋ยวเรามาดู skill ต่อไปกันเลย skill X นะทุกคน skill X นี่ก็จะเป็นการทุบอะทุกคนทุบ แม่งเฟี้ยวมาก นี่ โอ้โหโหดวะโหดได้แต่มันผมว่ามันเอาไปฟาร์มไม่ดีหรอก หรือเปล่า ผมแนะนำเป็นไอ้นี่ดีกว่า ถ้าจะใช้จริงเอาไว้แบบล่าบอสทะเลดีกว่าอย่างเงี้ย PVP ก็ดูดีนะ ผมก็ว่า PVP ใช้ได้อยู่ แล้วก็ต่อไปเป็น skill C นะทุกคนนะ skill C นี่ก็จะเป็นเนี่ยเดี๋ยวดูนะ นี่ เป็นการชาร์จแล้วก็ยิง เป้งเป้งเป้งเห็นปะสามนัด เดี๋ยวลองดูนี่ใหม่ นี่มันจะเป็นแบบนี้ ต่อไปเรามาดู skill C อีกรอบหนึ่ง เพื่อความชัดเจน อันนี้ ประมาณนี้โป๊ะโป๊ะโป๊ะ เห็นปะเฟี้ยวอย่างเฟี้ยวโอเค ต่อไปเป็น skill E นะทุกคน skill E เป็น skill ย่ำกำหม่อมนะทุกคนนะ skill ย่ำกำหม่อมนะใครเล่น RoV จะรู้นะว่ามันคืออะไร นะครับนะ นี่เลย ย่ำกำหม่อม นี่ไงย่ำกำหม่อมเป็นไงล่ะทุกคนเนาะ ย่ำกำหม่อมจริงนะครับ หัวแตกเลยทีเดียวนะครับ อือ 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 อือลืมไปเปิดหาคีย์สังเกตทำไมวะ เปิดหรอก นี่ทุกคนมันชินนะทุกคนต้องขออภัยด้วย นี่ทุกคนย่ำกระหม่อมนี่ก็ เนี่ยย่ำกระหม่อมจริงนะไม่ได้โกหก ย่ำกระหม่อมนี่ก็ มันก็ กว้างอยู่นะระยะมันเนี่ย ไม่ไงโอ้โหหัวแตกเลย แต่ skill ย่ำกระหม่อมนี่ผมว่ามันไอ้นี่ไม่ได้นะทุกคนนะมันเนี่ยเวลาทุกคนแบบกระโดดแบบเนี้ยชาร์จแบบอยากให้มันสูงๆเนี้ยอุ้ย ลงมาอ่ะเนี่ยมันจะไม่มี damage เห็นไหม damage มันจะไม่มีนะทุกคนนะ แนะนำให้ทุกคน ยืนแล้วกระโดดแบบใจเย็นๆดีกว่า มันน่าจะดูดีกว่าเนาะ เนี่ย ย่ำกระหม่อม โอเคมาทุกคน skill ต่อไป skill V skill V นี่ก็จะเนี่ย มันจะเป็นรังสีแห่งศรัทธาอะไรของมันก็ไม่รู้นะทุกคนนะ นี่ทุกคนดูเนี่ย ฮามีฮามีฮ่าโอ้โห โคตรเฟี้ยวทุกคน ยิงกันโบะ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  skill ที่สุดสุดโหดนะทุกคนแม่งเหมือนชาวไซย่าเลย เหมหอเหมดูมันมีลูกบอลด้วยดูโอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ ฮ่า เฟี้ยวจัด นี่ผมไม่รู้ว่ามันมีท่าหรือเปล่าเอ้ยมีนี่หว่า นี่เป็นไง ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนี่คือดาบ ใหม่ ซึ่งเวลาทุกคนถือนี่มันก็จะประมาณนี้ เห็นปะถือแล้วไม่ได้เดินมันจะนั่งแบบนี้นะ แล้วเดี๋ยวผมไปสอนวิธีการหากันนะทุกคนนะ การหาดาบใหม่นี่ก็ ทุกคนต้องไปที่เกาะ ถ้าเป็นโลกหนึ่งนะโลกหนึ่งก็จะเป็นเกาะที่เป็น ถ้าเป็นโลกหนึ่งเนี่ยโลกหนึ่งมันจะเป็นเกาะอีเวนต์นะทุกคนนะ มันอยู่เกาะอีเวนต์เลย เกาะอีเวนต์แบบล้วนๆเลยนะทุกคนถึงละนี่คือเกาะอีเวนต์นะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดแผนที่ดู ไหนว่าแผนที่ เกาะอีเวนต์จะอยู่ประมาณตรงนี้นะทุกคนนี่เห็นปะ นี่เลยนะเดี๋ยวผมจะเปิดไปสักพักนึงนะให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันกันนะ มาถึงแล้วก็มาหาตัวนี้เลย คุยกับมัน กดไปเรื่อยๆ นี่นะทุกคน กดตัวนี้เนี่ยกดเนี่ยกดตามผมเลย แล้วก็หาเลยนี่เห็นปะ เนี่ยวิธีการหาก็เนี่ยใช้ตามนี้นะทุกคนเนี่ยดูไว้ได้อันนี้ โอเค การหามันก็จะประมาณนี้แหละทุกคนหรือไม่ถ้าทุกคนอยากหาแบบ อยากได้แบบขี้เกียจ craft อะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องไปพึ่งดวงเอา กับการตี บอสเจ้าทะเลกระดูกนะทุกคนนะ บอสเจ้าทะเลกระดูกนี่ก็จะเกิดอยู่ในโลก3นะทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดู skill กัน skill แรกเลยจะเป็น ถ้ากดค้างมันจะหมุนด้วยเท่ปะ เห็นไหมมันจะหมุนด้วย แล้วก็กดปล่อยนี่ ประมาณนี้ นี่ โอ้ damage บางทีมันก็น้อยนะทุกคน ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใด แต่ดาบนี้ผมว่า PVP ดีนะ ผมเห็นคน PVP กันด้วย แล้วก็ไอเนี่ย ไอ ดาบมันเนี่ยมันใช้ candy ใช่ไหมทุกคน ผมแนะนำให้ทุกคน ใช้ผลหิมะหรือไม่ก็ผลสั่นนะทุกคนในการฟาร์มเนี่ย skill ต่อไปเป็น skill Z เอ้ย skill X นะทุกคน เอ้ย skill Z นะทุกคนนะ skill Z นี่ก็ จะเป็นการควงนะทุกคน จะเป็นหมุนงี้ แล้วก็นี่เลย เห็นปะ แม่งโหดอะสุดโหดเลยอะ โหดไหมล่ะโคตรโหดอะทุกคนมาเดี๋ยวให้ดูไหมเอาแบบตัวเดียว นี่ แม่งตายก่อนนะเนี่ย ไม่ทันได้ดู damage เลย เวลาทุกคนมาเราดู damage กันแบบชัดๆเลย damage 20,000 damage ประมาณ 19,000 19,000 20,000แล้วก็ skill Z เนี่ยทุกคนเนี่ยเห็นปะ skill เนี่ยไอเคียวทมินอะไรของมันเนี่ย คือ skill เนี้ยมันจะคล้ายๆกับดาบนี่ ดาบนี้เลยซึ่งมันอยู่กับเกาะที่ผมรีวิวผลตอนแรกอะมันจะเป็นบอสตัวเวลเยอะสุดอะทุกคนนะ นี่ดูมันจะเหมือนกันเลย เห็นปะ คล้ายๆกันแต่อันนี้ดูวงสั้นหน่อย มันเหมือนกันเป๊ะเลยแต่มันยังไม่ดูศัตรูนะทุกคน มันก็มีประมาณนี้แหละทุกคน เอาละครับทุกคนก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวผลพระและเคียว มนุษย์ยูร้ายแรง ซึ่งมันก็เป็นอาวุธที่ดีนะทุกคนผมว่านะทุกคนควรจะลองไปลองหามาใช้กันนะ ดูสิมันมี detail ด้วยนะเนี่ยเห็นปะ ผมก็ลงนะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ผมก็แนะนำให้ ไป craft เอานะทุกคนนะถึงไม่ถ้าใคร ยัง craft ไม่ได้ก็ลองไปหา trade ของมาดูนะทุกคนนะ มันก็มีแหละผมก็หา trade ได้นะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับตอนนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ